สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะ ชาวราศีกรกฎวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้อ่านอยากขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ Archangel อยากขอพรให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะ ขอพรจาก Archangel ให้คุณนะคะ มาแล้ว Moon Cycle ว้าว สัญญาณพลังงานออกมาเป็นเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สัญญาณในช่วงกรกฎานะคะ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎตั้งจิตอธิษฐานไว้นะ สิ่งนั้นจะมาตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม เหล่าเทวดานางฟ้าจะมอบพรให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ เหล่าเทวดานางฟ้าจะมอบพลังงานบวกให้คุณ พลังของความสำเร็จ พลังของสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะ ให้สิ่งนั้นสำเร็จจะประทานพรให้คุณตามช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะ ว้าว ทีนี้เรามาดูพลังงานของชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะว่าพลังงานภาพรวมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผู้อ่านได้สับเลือกไพ่ไว้แล้วนะ สัญญาณของชาวราศีกรกฎนะคะ มีสามไม้เท้า ห้าไม้เท้า แล้วก็เก้าดาบ เป็นลักษณะของการสื่อสารทางไกลนะคะ อาจจะผ่านโลกโซเชียล เว็บเดทที่น่าเชื่อถือนะคะ คุณกำลังรอคอยข้อความหรือการตอบกลับจากใครคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารทางไกลนะ สัญญาณออกมาว่า ตัวคุณเองนะ ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะเปิดใจแชทพูดคุยกับใครหลายคนก็ได้ มีคนหลายคนเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเจรจาพูดคุย คุณเปิดใจที่จะคุยกับใครหลายๆคนและ กำลังรอคอย ใครคนนั้นนะคะ คนทางไกล สัญญาณเนี่ย ผู้อ่านเห็นพลังทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะรอคอยใครคนหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ห่างกันรอคอยการกลับมาคืนดีอะ รอคอยการพูดคุยเจรจาสื่อสารอย่างนี้ก็ได้ เพื่อกลับมาคืนดีกันของใครคนหนึ่งในอดีตนะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณใหม่ คุณอาจจะรอคอยคนไกล คนนี้อยู่ทางไกล รอคอยการพบเจอกันก็ได้ อาจจะเป็นการแชทสื่อสารคุยกัน แต่ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รอคอยที่จะพบเจอก็มีความเป็นไปได้นะ สัญญาณเนี่ย มีความกังวลอยู่บ้าง คุณอาจจะนอนไม่หลับนะคะ คุณอาจจะคิด ว่าคุณจะได้พบเจอใครคนนี้ไหมนะ ผู้อ่านเห็นเกณฑ์ของ การจัดการเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะมีการดำเนินการเรื่องเอกสารการเดินทางอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเดินทาง ไปทำอะไรบางอย่างนะ อาจจะไปพบเจอคนคนนั้น อาจจะไปทำงานไปเรียนคือไปทางไกลนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะพบเจอความรักใหม่ คนรักใหม่ หรือการเริ่มต้นรักใหม่ การเริ่มต้นรักครั้งใหม่อีกครั้งที่ชัดเจนนะคะ สิ่งนี้เลยทำให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองพูดคุยกับคนหลายๆคนนะ เพื่อเปิดใจนั่นเองนะคะ ผู้อ่านเห็นว่าชาวราศีกรกฎนะ ตอนนี้นะ พลังของคุณเหมือนคุณอยู่ในช่วงของการที่ดึงพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมา ช่วงพักใจเยียวยาหัวใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ พยายามมองหาด้วยว่าถ้าจะมี ความเป็นไปได้ในเรื่องการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณก็พร้อม ถ้าเกิดคุณได้นั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิหรือว่าฝึกเรื่องของสติสมาธิอะไรแบบนี้ จะดีมากเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ คุณมีพลังของความนิ่งนะคะ ความนิ่งหมายถึงว่าสติจะเกิดการตื่นรู้ จะเกิดพัฒนา เลื่อนระดับของฐานจิตขึ้นมานะคะ ที่ผู้อ่านเห็น ถ้าชาวราศีกรกฎนะ คนไหนที่จริงจังในการฝึกเรื่องของสมาธิสติอะไรแบบนี้ จะดีมากเลย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ระดับฐานบุญของคุณก็จะเลื่อนระดับด้วยนะคะ พร้อมไปกับฐานจิตของคุณนั่นเองนะ คุณจะเกิดการตื่นรู้อะ แล้วสิ่งนี้มันคือพลังงานบุญในชีวิตของเรานะคะ พลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณได้พบเจอความสำเร็จในอนาคต และช่วงนี้เป็นช่วงพลังงานที่คุณกำลังเหมือนกับมี มีความนิ่ง มีมวลพลังที่แข็งแรงนะ สำหรับการตั้งจิตอธิษฐาน การ นั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะ พลังจะออกมาค่อนข้างเด่นมากเลยนะ ชาวราศีกรกฎ ผู้อ่านขอดูพลังงานสัญญาณของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎานะ เป็นยังไงบ้างนะ สัญญาณ The Moon เข้ามา ว้าวเลย สัญญาณของการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นสัญญาณของจิตวิญญาณที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎบางคนมีสัญญาณสามดาบ อาจจะยังมีร่องรอยความผิดหวังอะไรบางอย่างในอดีตนะคะ หลงเหลือในหัวใจ คุณมีความกังวลหรือว่ากลัวเรื่องของการอกหักในความรักอ่ะ คุณไม่อยากผิดหวังในความรักนะคะ ยังกล้าๆกลัวๆว่าจะเปิดประตูความรักดีไหมนะ หรือถ้าคุณอยากกลับไปคืนดี คุณก็อาจจะลังเลอยู่นะคะ ว่าคุณจะกลับไปคืนดีกับเขาดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนหลายๆคนรอบๆตัวนะคะ พยายามที่จะเชียร์คุณนะ ให้คุณน่ะกล้าหาญแบบเอาเถอะอะไรอย่างเงี้ย อยากจะทำให้สำเร็จก็ตั้งใจทำ ทำเลยอะไรเงี้ย แต่คุณก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าพลังรอบๆตัวคุณพยายามลุ้นให้คุณแบบตัดสินใจนะ กล้าหาญประมาณนี้นะ กล้าๆหน่อยประมาณนั้น สิ่งที่คุณปลูกไว้นะคะ ทั้งเรื่องของต้นรักและชีวิตกำลังเจริญเติบโตนะคะ เป็นการรอคอยจังหวะเวลา ผู้อ่านเห็นแล้วล่ะว่าทำไมเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายจึงมอบพลังให้คุณ สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จะผูกโยงกับพลังงานบุญของคุณ แล้วสิ่งนี้จะสามารถทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ตามจังหวะเวลาของแต่ละสิ่งที่คุณอธิษฐานนะนะคะ ขึ้นอยู่กับฐานบุญของคุณด้วยนะ เหล่าเทวดานางฟ้าจะมอบพรนี้ให้คุณ คือคุณจะได้รับสิ่งนั้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ว้าว พลังสัมพันธ์กันหมดเลยนะ ดังนั้นชาวราศีกรกฎ ผู้อ่านเห็นว่าพลังงานบวกของคุณสำคัญนะ พลังงานบุญด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครนั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าได้ทำบุญทำทานก็จะยิ่งดีมากๆนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคู่นะคะ คู่ของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กรกฎานี้ คู่ของคุณ ว้าว ว้าว คู่ของคุณนะคะ Wheel of Fortune เขากำลังปรับเปลี่ยนทิศทางชีวิตไปสู่ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จนะคะ มี High Priestess ด้วยนะ เป็นสัญญาณของ Justice อีกต่างหาก Standing Stone นะคะ ศีลเสมอกัน ด้วยฐานบุญของเขาก็สามารถที่จะหมุนกงล้อไปสู่ทิศทางของความสุขได้ด้วยนะคะ คนคนนี้กับคุณในการคบคุยกันช่วงแรกเนี่ยน่าจะยังไม่เปิดเผย status สถานะนะคะ อาจจะมีการแชทพูดคุยกันอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงชัดเจนนะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ยเหมือนฝั่งเขากำลังรอคอยการเปิดเผยสถานะ status ด้วยนะคะ ตัวคุณก็รออยู่นะ มีความเป็นไปได้ว่าอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน คู่นี้กำลังรอคอยที่จะเปิดประตูสว่างของความรัก แจ้ง status สถานะที่ชัดเจนประมาณนั้น แล้วฝั่งทั้งคุณและเขาจะมีกระแสจิตเชื่อมโยงกันนะคะ ฝั่งคุณเป็น The Moon ฝั่งเขาเป็น The High Priestess เป็นฝั่งที่มีลักษณะความแข็งแรงของจิตวิญญาณทั้งคู่เลยนะ จิตวิญญาณของคุณทั้งคู่จะผูกโยงกันเชื่อมโยงกันนะคะ เมื่อคุณทั้งคู่ตั้งจิตอธิษฐานน่ะ จะมีช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม ยุติธรรมคู่ควรเข้ามานะคะ คุณทั้งคู่จะได้รับการตัดสินให้ครองคู่กันนะ โชคชะตาคุณจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้มาลงเอยกันนะคะ เลยบอกเลยว่าคู่นี้ไม่ได้แบบเจอกันแบบปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะคะ จะต้องมีการศึกษาดูใจรอคอย พิสูจน์รัก พิสูจน์ใจ แล้วก็มีเรื่องของการตื่นรู้นะคะ อาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรหลายอย่างไปด้วยกันนะ แล้วตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วโชคชะตาจะพลิกหมุนให้คุณทั้งคู่ได้มาลงเอยกัน ตอนนี้เขามีสัญญาณนี้แล้วนะ ผู้อ่านเห็นว่า ณ ตอนนี้ชีวิตเขาน่าจะเริ่มพลิกเปลี่ยนเข้ามานะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันได้ลงเอยกันนะคะ ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณเขาคนนี้หน่อยนะคะ คู่ของชาวราศีกรกฎ สัญญาณคู่ของคุณนะ เขาเป็นยังไงบ้าง มีลักษณะยังไง หรืออยากบอกอะไรบ้าง มาแล้วใบแรก ราชาถือไม้เท้านะคะ ว้าว เป็นคนที่จริงจังนะ จริงจัง แล้วก็แอบหัวร้อนหน่อยๆนะคะ คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเขารู้จักกับคุณแล้ว ได้คุยกัน ได้รู้จักกัน ได้แชทกัน อะไรเงี้ย เขาจะคิดถึงคุณมากๆเลย เขาจะรอคอยคุณเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างรอกันเนาะ รอข้อความของกันและกันประมาณนี้นะคะ รอคอยการมาพบเจอกันด้วยนะ รอคอยการเดินทางนะคะ อีกใบหนึ่ง สามเหรียญ การเจรจาพูดคุยของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นไปด้วยความเข้ากันได้ดีอะ ประมาณว่าคุยอะไรก็เข้ากันได้ ชอบอะไรเหมือนๆกัน คุยกันได้ยาวนานนะคะ คุยกันแล้วก็มีอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะ คุยกันได้เรื่อยๆนะคะ หกเหรียญ ออกมายืนยันว่าใช่เลย เขากับคุณคือคู่ที่มีศีลเสมอกัน ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาพบเจอกันหรือลงเอยกันนะคะ สัญญาณหกเหรียญคือต่างให้และต่างรับเป็นเลขแปดเลยนะ เป็นความรักที่จะช่วยเหลือดูแลกันสนับสนุนกันตลอดชั่วชีวิตนะคะ เป็นสัญญาณของคู่ที่มีศีลเสมอกันน่ะ พลังของการให้ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เขาคนนี้นะจะเป็นสายเปย์ด้วยนะคะ เขาจะเปย์ให้คุณนะ ประมาณว่าคุณก็ไม่ยอมแพ้เขาหรอก คุณก็ให้เขาพอๆกันนะคะ ต่างให้และต่างรับซึ่งกันและกันนะ อีกใบ The Moon ว้าว ออกมาบอกเลยว่าคนที่เขาคิดถึงก็คือคุณ คนที่คุณคิดถึงก็คือเขานะคะ คุณทั้งคู่จะส่งกระแสจิตถึงกันแน่นอนเลย แล้วก็มีจิตที่ผูกพันมั่นรักต่อกันนะคะ เรื่องของจิตวิญญาณค่อนข้างแรงมากๆ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คู่ของชาวราศีกรกฎ คู่ของคุณอยากบอกอะไรกับคุณ มาแล้ว สิบถ้วย เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ชีวิตรักร่วมกันกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะ ว้าว เขามีความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ มาแล้ว เด็กถือไม้เท้า อยากจะคุยเจรจาสื่อสารกับคุณ คุณกับเขาน่าจะเริ่มมีการพูดคุยเจรจาสื่อสารกันนะคะ แล้วก็จะเป็นการสื่อสารที่เริ่มมีการพัฒนาความจริงจังขึ้นเรื่อยๆ จากเด็กถือไม้เท้าก็จะกลายเป็นราชาถือไม้เท้าประมาณนี้นะคะ สัญญาณคนทางไกลขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ สี่เหรียญ เขาจะรักและหวงคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเมื่อเขาเจอคุณแล้วเนี่ย เขาแบบหวงคุณมากอะ แล้วเขาจะพยายามเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วยนะ เพื่อที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ ขออีกใบ เจ็ดถ้วย คุณคือหนึ่งในหลายๆคนที่เขารู้เลยว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ หลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเลือกอะไรผิดพลาดมาก่อนก็ได้ในอดีตนะคะ แต่เขารู้เลยว่าว่าการเลือกคุณเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตเขานะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ เด็กถือดาบ สองดาบนะคะ แล้วก็หกเหรียญ ใช่เลยตรงนี้ สัญญาณเด็กถือดาบและสองดาบหมายความว่าจะเกิดการเลือกปรากฏขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดชาวราศีกรกฎได้เปิดใจพูดคุยกับคนหลายๆคนนะคะ คุณน่าจะเริ่มมีการเลือกชัดเจนแล้วว่าใครคือคนนั้น คุณทั้งคู่จะเลือกกันและกันว่างั้นเถอะนะ คุณเลือกเขาและเขาก็เลือกคุณด้วย การตัดสินใจนี้เหมือนจะมีการดิว การเจรจา การตกลงอะไรกันบางอย่างด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับเขาหรือคุณอาจจะมีการเสนออะไรบางอย่างเป็น เป็นข้อเสนอของความรักความสัมพันธ์น่ะ แล้วรอการตอบกลับนะคะ จะเกิดการตัดสินใจเด็กถือดาบ เหมือนกับจะชัดเจนว่าคุณจะเลือกทิศทางไหน คุณจะเลือกใครนะคะ การตัดสินใจจะชัดเจนนะ ในช่วงกรกฎานะคะ พลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันออกมายืนยันอีกครั้ง หกเหรียญ แล้วสองคนนี้คู่นี้นะคะ จะชอบส่องกันด้วยนะ จะชอบดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ อาจจะตามติดชีวิตคุณ คุณก็ตามติดชีวิตเขาประมาณนี้นะ สนใจว่าต่างฝ่ายต่างเป็นยังไงนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ โอ้ย สองถ้วย กรี๊ดยาวๆเลยนะ จะมีการเจอกันของเนื้อคู่นะคะ The World ขึ้นมา The World ขึ้นมา The Moon ขึ้นมา พลังของจักรวาลได้ขับเคลื่อนให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันนะ หลังจากนี้นะคะ เมื่อคุณตัดสินใจชัดเจน เด็กถือดาบจะกลายเป็นอัศวินถือดาบ จะเกิดการเดินทางขึ้นมานะคะ จะมีอะไรที่ชัดเจน The World ขึ้นมาแสดงว่าการเดินทางจะทำให้คุณได้พบเจอคู่ครอง คุณทั้งคู่จะได้พบเจอกันจากการเดินทาง สองถ้วยคือแลกถ้วยความรักกันด้วยนะคะ นั่นหมายถึงการตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ จะทำให้ทิศทางของความรักความสัมพันธ์จะเริ่มชัดเจน แล้วก็มีการนัดเจอกัน พบเจอกัน แล้วก็เจอกันแล้วก็จะปิ๊งกันนะคะ ถูกใจกันนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ จะเกิดความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีการครองคู่กันด้วยก็ได้นะคะ มีการเดินทางไปไปมามานะคะ ระหว่างคุณสองคนก็ได้นะ ผู้อ่านขอสัญญาณ Oracle นะคะ ขอพลังงานจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม Romance Angel อยากบอกอะไร มาแล้ว Let go of control issues ออกมายืนยันนะ ว่าปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ โชคชะตาจะทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะ ไม่ต้องเร่งรัด ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ เมื่อถึงจังหวะเวลานั้นคุณจะรู้เองแล้วแบบทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติและเป็นไปตามธรรมชาติเลยนะคะ Flirt จะมีการจีบกันพูดคุยหวานแหววนะคะ ได้ทำความรู้จักกันหรือว่าได้คุยกันเรื่องราวหวานแหววเริ่มต้นอะไรที่สวยงามนะคะ Keep an open mind เปิดใจนะคะ เพราะว่าสัญญาณ soulmate คู่ของคุณอาจจะมีความแตกต่างจากคุณได้ เรื่องของวัฒนธรรม ทัศนคติ เชื้อชาติ แนวคิดอะไรประมาณนี้ ให้คุณเปิดใจ เปิดใจพูดคุยกับคนหลายคน เปิดใจพูดคุยศึกษาดูใจนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าใครคือคนคนนั้นนะคะ จะมีการจีบกันหวานแหววมากๆนะคะ ขออีกใบ Codependency แล้วคุณจะติดกันมากด้วย คู่นี้พอได้เจอกันคบคุยกันแบบแชทกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย คบคุยกันตลอดนะคะ แชทกันตลอด หรือถ้าได้เจอกันแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่จะติดกันน่ะ จะเป็นติ่งของกันและกันนะคะ เมื่อเจอเขาเจอคุณเจอคุณเจอเขาเนี่ย อาจจะแชทกันตลอดเวลาก็ได้นะคะ อยู่ในสายตลอดประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านขอถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้าง ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ขอสี่ใบ มาแล้วสี่ใบนะคะ มีเรื่องของ Miracle ว้าว กรี๊ดยาวๆเลยนะคะ คุณจะพบเจอปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ ทั้งเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานแล้วก็ความรัก คุณจะพบเจอปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ และคุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์นี้ด้วยนะคะ Creation ตาม Miracle หมายความว่าคุณจะสามารถสร้างอะไรที่เป็นความสำเร็จในชีวิตคุณเนี่ย เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เลย เหมือนเป็นซูเปอร์แมน ซูเปอร์วูแมน อย่างนั้นเลยนะคะ คุณมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่หลายๆคนไม่คาดคิดให้สำเร็จได้อะ สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ แม้กระทั่งเรื่องราวของความรักนะคะ จะเป็นความรักราวปาฏิหาริย์เลยนะ เกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ จะมีสัญญาณของการพูดคุยเจรจาสื่อสารสีฟ้านี้ มีการส่งต่อพลังงานบวก หมายถึงการเปิดใจคุยสื่อสารนะคะ การสื่อสารจะทำให้คุณได้พบเจอเขาคนนี้ และ ไม่ต้องกลัวว่าเหตุการณ์ในอดีตอะไรที่มันไม่ work หรือใครที่เคยบอกคุณว่ามันจะไม่สำเร็จหรอกอะไรแบบนี้ สัญญาณจักระออกมาว่าให้เชื่อใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณนี่แหละที่จะได้พบเจอความรักที่ดีเยี่ยมที่สุด เมื่อคุณเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เชื่อมั่นในตนเอง คุณจะดึงดูดเรื่องราวปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตนะคะ ใครก็ตามที่เคยบอกคุณนั่นก็คือช่วงจังหวะเวลานั้น แต่ตอนนี้จังหวะเวลาที่เหมาะสมของคุณกำลังเข้าใกล้มาแล้วนะคะ และตอนนี้คือ Moon Cycle ขึ้นมาหมายความว่าการตั้งจิตอธิษฐาน พลังงานบวก พลังของจิตอธิษฐานที่เต็มไปด้วยแรงบุญเนี่ย จะส่งผลให้สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานประสบความสำเร็จได้นะคะ ว้าว พลังออกมาสวยมากนะคะ เป็นพลังบวก พลังบุญขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ ผู้อ่านเห็นพลังของสติสมาธิด้วยนะคะ กระแสจิตค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีกรกฎเลยนะคะ ฐานจิตของคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ทีนี้ผู้อ่านอยากขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ Whisper of Love อยากบอกอะไร ชาวราศีกรกฎบ้างในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มาแล้ว Listen with your heart ให้ฟังด้วยหัวใจนะคะ ฟังเสียงของความรู้สึก ใครก็ตามที่คุณพูดคุยเจรจา หรือว่าความรู้สึกที่คุณรู้สึกได้ในหัวใจคุณในเรื่องราวความรักอะ อยากให้คุณใช้ความละเมียดละไมนะคะ ในการฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้ยินเสียงของความรักเต้นอยู่นะ นั่นแหละคือพลังบวก พลังของแรงดึงดูดที่สำคัญนะคะ ฟังด้วยหัวใจนะคะ New Love กรีดยาวๆ คุณจะพบเจอรักใหม่ รักครั้งใหม่นะคะ คุณจะพบ New Love ของคุณนะ รักครั้งใหม่นะ ครั้งนี้ พลังสวยมากๆ เมื่อความรักเข้ามาแล้วก็อยากให้คุณเปิดรับนะคะ ให้ดูสัญญาณคือสองมือนี้เปิดรับพลังความรัก เห็นไหมคะ พลังความรักใหม่ที่เข้ามากำลังพุ่งเข้ามาในมือเลยนะคะ สัญญาณสวยมาก ขอให้คุณเปิดรับความรักครั้งนี้นะคะ ความรักครั้งนี้จะทำให้เกิด spiritual growth นั่นคือการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณ เป็นคู่ที่จิตวิญญาณเนี่ย เหมือนเดินทางมาพบเจอกันน่ะ แล้วจะผูกพันกันลึกซึ้งมากเหมือนมาผสานรวม แล้วก็จะเป็นจิตวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ นี่คือแรงดึงดูดเลยนะ พลังการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณนะคะ คุณจะเจอคู่ที่ส่งเสริมกัน ศีลเสมอกันนะคะ ดีงามมาก Have patience ให้มีความอดทนนะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้ายังไม่เจออย่าเพิ่งท้อ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าความรักครั้งนี้มาตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม และความรักครั้งใหม่เนี้ย New Love กำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณมีความอดทน ความเชื่อมั่น เชื่อใจในความรัก เชื่อมั่นและศรัทธาว่าตัวคุณจะได้รับความรักนะ แล้วคนคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณหรือคนที่จะเข้ามา เขาก็มีความแบบมีแรงฮึดอะ และมีความอดทนที่จะพิสูจน์ความรักของเขาให้คุณได้รู้ด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นสัญญาณคู่ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รู้ว่าเขาอะพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขาอะพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เดินไปพร้อมกันกับคุณเนี่ย เหมือนมีศีลเสมอกันนะคะ ทัดเทียมกันนะ พลังงานสวยมากๆ ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ทุกเรื่องของชีวิตด้วยนะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ